สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเจาะเกม Channel คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเจาะก่อนเกมนะครับ เราก็จะมาพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกันโดยเฉพาะคู่ของอาร์เซนอลนะครับ ทุกเกมที่อาร์เซนอลลงสนามเนี่ยผมก็จะมาทำเจาะก่อนเกมเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ แต่คลิปนี้ขอพ่วงด้วยเจาะหลังเกมด้วยนิดนึงนะครับ เพราะว่าในวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยอาร์เซนอลก็มีคิวลงเตะฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็เปิดบ้านเอาชนะเซบีย่าไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ด้วย ซึ่งต้องบอกว่ารูปเกมในเกมนั้นเนี่ยโอ้โหอาร์เซนอลเนี่ยชนะแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจริงๆนะครับทั้งเกมเนี่ยเซบีย่ามีโอกาสยิงแค่ครั้งเดียวแล้วก็อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในช่วงครึ่งหลังแล้วด้วย เดี๋ยวค่อยๆไปไล่เรียงกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเช่นเดิมนะครับ ฝากเพื่อนๆคนไหนแวะเวียนเข้ามายังไม่ได้กด subscribe เนี่ยก็ฝากกด subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพราะว่าการไลค์เนี่ยมันช่วยเปิดการมองเห็นให้กับคลิป แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่มากมหาศาลสำหรับช่องเล็กๆ ช่องนี้แล้วละครับ โดยเฉพาะแฟนบอลเดอะกันเนอร์นะครับช่วยกันหน่อยละกัน ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในสัปดาห์นี้มีเตะกันตามปกตินะครับ ต้องบอกว่ามีหลายคู่ที่น่าสนใจแล้วก็มีคู่บิ๊กแมตช์ด้วย เดี๋ยวเราไปดูที่โปรแกรมกันก่อนเลยละกันนะครับ เริ่มในคืนวันเสาร์นะครับ เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งเนี่ยก็เป็นวูฟเปิดบ้านรับการมาเยือนของสเปอร์ ซึ่งคู่นี้ก็น่าดูนะครับ ถ้าเกิดว่าสเปอร์เกิดพลาดอีกนะครับ มันก็มีโอกาสที่อาร์เซนอลเนี่ยจะทำแต้มแล้วก็ไล่จี้สเปอร์ได้ ในเวลาสี่ทุ่มนะครับก็เป็นอาร์เซนอลเจอกับเบิร์นลี่ซึ่งคู่นี้เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคริสตัลปาเลซเจอกับเอเวอร์ตันแมนยูไนเต็ดเจอกับลูตันส่วนในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับก็เป็นบอร์นมัธเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลส่วนในคืนวันอาทิตย์เวลาสามทุ่มแอสตันวิลล่าเจอกับฟูลแลมไบรตันเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเวสต์แฮมเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์และในเวลาห้าทุ่มครึ่งเป็นบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์เชลซีจะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ต้องบอกว่าพลาดไม่ได้นะครับใน week นี้เนี่ยโอ้โหน่าดูมากๆ ไปต่อที่ตารางคะแนนล่าสุดนะครับตอนนี้อันดับหนึ่งเนี่ยเปลี่ยนหน้านะครับเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเตะไป สิบเอ็ด เกมมี ยี่สิบเจ็ด คะแนน อันดับ สอง เป็นท็อตแนมฮอสเปอร์ สิบเอ็ด เกมมี ยี่สิบหก คะแนน อันดับ สาม เป็นลิเวอร์พูล สิบเอ็ด เกมมี ยี่สิบสี่ คะแนน ส่วนอาร์เซนอลอยู่อันดับ สี่ สิบเอ็ด เกมมี ยี่สิบสี่ คะแนนเท่ากัน อันดับ ห้า เป็นแอสตันวิลล่า สิบเอ็ด เกมมี ยี่สิบสอง คะแนน ส่วนเบิร์นลี่นะครับคู่แข่งของอาร์เซนอลใน week นี้เนี่ยอันดับ สิบเก้า เรียกว่ารองบ๊วยเลย สิบเอ็ด เกมเนี่ยมีแค่ สี่ คะแนนเท่านั้น ก็ไปเข้าสู่ช่วงพรีวิวกันเลยดีกว่านะครับอาร์เซนอลจะเปิดเอมิเรตสเตเดียมรับการมาเยือนของเบิร์นลี่ในคืนวันเสาร์เวลา สี่ ทุ่ม ปัจจุบันนะครับอาร์เซนอลเนี่ยอยู่อันดับ สี่ ของตารางส่วนเบิร์นลี่เนี่ยอันดับ สิบเอ็ด อาร์เซนอลชนะ เจ็ด เสมอ สาม แล้วก็แพ้ หนึ่ง ส่วนเบิร์นลี่ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ไปถึง เก้า เกมนะครับประตูเฉลี่ยต่อเกมเนี่ยของอาร์เซนอลอยู่ที่ สองจุดศูนย์เก้า ส่วนเบิร์นลี่เนี่ย ศูนย์จุดเจ็ดสาม การเสียประตูต่อเกมนะครับโดยเฉลี่ยเนี่ยอาร์เซนอล ศูนย์จุดแปดสอง ส่วนเบิร์นลี่เนี่ย สองจุดสี่ห้า เรียกว่า หนึ่ง เกมเนี่ยเสียเกือบจะ สาม ลูกนะครับสำหรับเบิร์นลี่การสร้างสรรค์โอกาสต่อแมตช์นะครับอาร์เซนอลเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ส่วนเบิร์นลี่ หนึ่ง ครั้งเกมที่ชนะเยอะที่สุดของอาร์เซนอลนะครับชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นน้องใหม่ด้วยกันนะครับกับเบิร์นลี่เนี่ยห้าประตูต่อศูนย์ส่วนเบิร์นลี่ที่ชนะนะครับมีแค่เกมเดียวเท่านั้นในลีกก็คือบุกไปชนะลูตันสองประตูต่อหนึ่งส่วนเกมที่แพ้เยอะที่สุดของอาร์เซนอลก็แพ้นิวคาสเซิลหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็เป็นเกมเดียวที่แพ้ของอาร์เซนอลส่วนเบิร์นลี่เนี่ยแพ้สเปอร์ไปสองประตูต่อห้าซึ่งเกมนั้นเบิร์นลี่ก็เล่นในบ้านด้วย สถิติที่พบกันอาร์เซนอลกับเบิร์นลี่เนี่ยเจอกันมาแล้วในพรีเมียร์ลีก สิบหก เกมนะครับอาร์เซนอลเนี่ยชนะ สิบเอ็ด โดย สิบเอ็ด เกมแบ่งเป็นชนะในบ้าน หก แล้วก็เกมเยือน ห้า นะครับส่วนเบิร์นลี่เนี่ยชนะแค่เกมเดียวเท่านั้น แล้วก็เป็นเกมเยือนด้วยนะครับสำหรับเบิร์นลี่ซึ่งเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบ นี่เองก็ถือว่ายังไม่นานมากนะครับสถิติที่เจอกัน ห้า นัดหลังสุดนะครับต้องบอกว่าสูสีกันมากๆโอ้โหแทบจะไม่น่าเชื่อนะครับใน ห้า เกมหลังสุดเนี่ยอาร์เซนอลชนะได้แค่ หนึ่ง เกมเบิร์นลี่ชนะ หนึ่ง เกม แล้วก็เสมอกันไป สาม นะครับเรียกว่าแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับแล้วก็เกมที่เบิร์นลี่ชนะเนี่ยอย่างที่บอกไปนั่นคือในปี สองพันยี่สิบ นะครับบุกมาชนะอาร์เซนอลที่เอมิเรตด้วย ก็ถือว่าน่ากลัวอยู่นะครับแล้วก็ถ้าเราดูสถิติเนี่ยห้าเกมที่เจอกันนะครับเรียกว่าแทบจะยิงไม่เกิน สอง ลูกสักเกม คู่นี้เนี่ยต้องบอกว่ายิงกันยากนะครับมันก็เลยทำให้เกมนี้เนี่ยโอกาสที่จะออกมาเป็นรูปเกมอึดอัดเนี่ยมันก็สูงเหมือนกัน ส่วนสถิติที่นับเฉพาะเล่นในบ้านอาร์เซนอลหกเกมหลังสุดนะครับอาร์เซนอลชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป หนึ่ง เกมนะครับก็อย่างที่บอกว่าเกมล่าสุดที่อาร์เซนอลแพ้เบิร์นลี่เนี่ยคือเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งเกมนั้นเนี่ยอาร์เซนอลโดนใบแดงด้วย ไปดูฟอร์ม หก นัดหลังสุดทุกรายการกันบ้างนะครับของอาร์เซนอลเนี่ยชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป สอง เกมนะครับซึ่งเกมล่าสุดของอาร์เซนอลก็คือการเปิดบ้านเอาชนะเซบีย่าในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกส่วนเบิร์นลี่ หก เกมหลังสุดเนี่ยแพ้ไปถึง ห้า เกม ชนะแค่เกมเดียว แล้วก็เป็นการแพ้ ห้า เกมติดต่อกันด้วยนะครับก็เรียกว่าฟอร์มค่อนข้างแย่มากๆสำหรับเบิร์นลี่ในตอนนี้ ไปดูสภาพทีมกันบ้างนะครับของอาร์เซนอลเนี่ยต้องบอกว่ามีตัวเจ็บเพิ่มขึ้นทุกวันจริงๆนะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวที่เช็คฟิตเนี่ยจะมีใครกลับมาบ้างนะครับขออ้างอิงตามข้อมูลล่าสุดตอนนี้ก่อนแล้วกันนะครับคนที่จะไม่ได้ลงแน่ๆนะครับมีโยเรียนทิมเบอร์โทมัสปาเตแล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นกาเบรียลเจซุสด้วย แต่เจซุสเนี่ยมีการเรียกตัวจากทีมชาติบราซิลนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเจซุสเจ็บแล้วบราซิลจะเรียกทำไม แต่ถ้าเกิดว่าเจซุสเนี่ยเจ็บจริงๆนะครับสุดท้ายเนี่ยก็คิดว่าอาจจะมีการถอนตัวจากทีมชาติก็ได้ ส่วนคนอื่นๆนะครับอย่างเอมิลสมิธโลก็คาดว่าจะไม่ได้ลงแน่นอนนะครับแล้วก็มี สอง คนที่ต้องรอเช็คฟิตนะครับนั่นคือมาตินโอเดกาดและเอ็ดดี้ เนเคเทียซึ่งมาตินโอเดกาดเนี่ยพลาดไปแล้ว สอง เกมนะครับในเกมนิวคาสเซิลกับกลางสัปดาห์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเจอกับเซบีย่าก็ไม่ได้ลงเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียกลางสัปดาห์ก็ไม่มีชื่อ ซึ่งส่วนตัวแอบคิดว่าเกมนี้มีลุ้นนะครับว่าทั้งสองคนเนี่ยหรือไม่คนใดคนหนึ่งเนี่ยอาจจะมีชื่อลงสนามในเกมนี้ก็ได้นะครับส่วนเบิร์นลี่มีนักเตะ สี่ คนที่มีอาการบาดเจ็บ แล้วก็ฟอสเตอร์นะครับเป็น หนึ่ง คนที่ไม่ได้ลงแน่ๆเป็นกองหน้าตัวเก่งของเขาด้วย ส่วนอีก สาม คนเนี่ยโอ้โหผมต้องบอกตรงว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นตัวหลักของเขาหรือเปล่านะครับตรงนี้เราก็อ้างอิงอะไรไม่ค่อยได้ ไปดู top player ของทั้ง สอง ทีมนะครับของอาร์เซนอลเนี่ยเพื่อนๆน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นบุกาโยซาก้าดิแคนไลท์มาติเนลลี่นะครับก็อยู่ใน list รายชื่อตัวท็อปของอาร์เซนอลอยู่แล้ว ส่วนของเบิร์นลี่นะครับนักเตะที่มีค่าเฉลี่ยเยอะที่สุดเนี่ยคือแอมโบนี่นะครับ หกจุดหนึ่งหก คนนี้ก็ยังอยู่ในทีมนะครับบราวฮิล หกจุดห้าสอง ก็ยังอยู่ในทีมนะครับส่วนประตูที่ทำได้เยอะที่สุดเนี่ยอย่างที่บอกว่าฟอสเตอร์ตอนนี้ยิงไป สาม ลูก แล้วก็มีอาการบาดเจ็บยาวนะครับสำหรับเบิร์นลี่ก็เรียกว่าสภาพทีมเนี่ยมีตัวหลักที่เจ็บไปแค่คนเดียวนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยเช็คฟิตไปดูรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดนะครับผมขอพูดของเบิร์นลี่ก่อนแล้วกันของเบิร์นลี่เนี่ยมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับมีแทฟฟอร์ดเป็นผู้รักษาประตูกองหลังมีวิตินโยไบเยอร์โอเชียเทเลอร์ตรงกลางนะครับตัวเด่นๆก็มีบราวฮิลกูเลนนะครับแล้วก็ข้างหน้าเป็นแอมโบรนี่ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่า กองหน้าตัวเก่งเขาไม่ได้ลง แล้วก็ตัวอื่นเนี่ยคาดว่าน่าจะอยู่ใน rate เดียวๆกันนะครับสำหรับเบิร์นลี่เนี่ยเป็นทีมที่เล่นด้วยระบบการเล่นนะครับจริงๆเราก็ยึดติดกับนักเตะคนใดคนหนึ่งไม่ได้สำหรับเบิร์นลี่ส่วนของอาร์เซนอลนะครับใน WhoScored ที่จัดมาเนี่ยเรียกว่าเป็นทีมที่ลงในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเปลี่ยนแค่ชินเชนโก้เท่านั้นนะครับมีดาวิดลายาเป็นผู้รักษาประตูเซนเตอร์สองคนมีกาเบียมากาเยสจับคู่กับวิลเลียมซาลิบาแบ็คขวาเป็นเบนไวท์แบ็คซ้ายเป็นชินเชนโก้ตรงกลางเป็นดิแคนไลจอร์จินโยคายอาเวตหน้าสามคนเป็นมาติเนลลี่ทอสซาและบุกโยซาก้าแต่ส่วนตัวผมแอบคิดว่าไม่น่าจะเป็นชุดนี้นะครับเพราะว่าชุดนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าลงต่อเนื่องนะครับจะได้พักแค่สองวันเท่านั้นคิดว่าสภาพร่างกายเนี่ยมันน่าจะส่งผลแน่นอนนะครับน่าจะมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นบ้างนะครับดังนั้นผมจึงทำสิบเอ็ดผู้เล่นที่คาดมานะครับนั่นคืออมีการปรับเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นดาวิดลายาข้างหลังนะครับคู่เซนเตอร์ก็ยังเป็นวิลเลียมซาลิบากับกาเบียมากาเยสแบ็กซ้ายเนี่ยเป็นชินเชนโก้แบ็กขวาเนี่ยเป็นโทมิยาสุนะครับเพราะผมรู้สึกว่าเบนไวท์เนี่ยเล่นต่อเนื่องมาหลายเกมมากๆส่วนตรงกลางนะครับดีแคนไลท์เนี่ยแน่นอนต้องปักหลักอยู่แล้วนะครับแล้วก็มิดฟิลด์เบอร์แปด สองคนเนี่ยน่าจะเป็นคายอาเวตกับฟาบิโอเวล่าด้านซ้ายเนี่ยมันก็ไม่ชัวร์ว่าจะเป็นมาติเนลลี่หรือเปล่านะครับเพราะมาติเนลลี่เนี่ยกลางสัปดาห์ก็ใช้พลังงานไปเยอะมากๆแต่ยังคิดว่าด้วยสภาพร่างกายของเขาเนี่ยเขาน่าจะเล่นไหวนะครับก็ขอเป็นมาติเนลลี่ไว้ก่อนส่วนด้านขวาเนี่ยเป็นบุกโยซาก้านะครับซาก้าเนี่ยมีอาการบาดเจ็บด้วยในเกมเซบีย่านะครับช่วงท้ายเกมแต่จากบทสัมภาษณ์ของมิเกลเตต้านะครับหลังจบเกมเนี่ยก็บอกว่ามีอาการเล็กน้อยนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะพร้อมลงในเกมนี้ด้วยแล้วข้างหน้าเนี่ยถ้าไม่เป็นเอ็นเกเทียก็จะเป็นเรนโดทอสซาเช่นเดิมนะครับส่วนอีกแผนหนึ่งนะครับอย่างที่บอกว่ามีเอ็นเกเทียแล้วก็มาตินโอเดกาเนี่ยหายกลับมานะครับสองคนนี้ก็น่าจะลงสนามเป็นตัวจริงแล้วก็ข้างหลังนะครับเบนไวท์ก็ไม่แน่ว่าจะได้ลงเหมือนกันนะครับส่วนตัวเนี่ยแอบคิดว่าอาจจะไม่ได้ลงแต่เนื่องด้วยเบนไวท์เนี่ยไม่ติดทีมชาตินะครับถ้าเกิดว่าเขาลงเกมนี้เนี่ยเขาก็จะมีเวลาพักหนึ่งอาทิตย์เต็มๆนะครับเพราะว่ายังไงอังกฤษก็ไม่ได้เรียกตัวเขาอยู่แล้วก็เลยแอบคิดว่ามิเกลอาร์เตต้าอาจจะให้ลงต่อไปก็ได้นะครับตรงนี้ข้างหลังก็จะเป็นเซตเดิมนะครับตรงกลางเนี่ยก็มีดิแคนไลท์มาตินโอเดกาและคายอาเวตข้างหน้าก็จะเป็นเอ็ดดี้เอ็นเกเทียนะครับปีกขวาก็ซาก้าแล้วก็มาติเนลลี่ส่วนมาติเนลลี่ถ้าเกิดว่าเอ็นเกเทียฟิตเนี่ยมันก็อาจจะเปลี่ยนเป็นเรนโดทอสซาก็ได้นะครับแล้วก็แอบคิดว่าทอสซาเนี่ยมีโอกาสสูงมากๆที่จะได้ลงตัวจริงในเกมนี้เพราะว่าเกมที่แล้วเนี่ยยิงประตูได้ด้วยอาจจะเป็นรางวัลจากมิเกลเตต้าก็ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมต่อไปนะครับไปดูฟอร์มล่าสุดของเบิร์นลี่กันบ้างต้องบอกว่าเบิร์นลี่เนี่ยเป็นทีมที่ผมได้ดูบ่อยนะครับในทีมน้องใหม่ที่ขึ้นมาเนี่ยเบิร์นลี่เนี่ยเป็นทีมเดียวที่ดูเยอะที่สุดนะครับเชฟฟิลด์กับลูตันเนี่ยแทบจะไม่ได้ดูเลยเบิร์นลี่เนี่ยเราได้ดูตั้งแต่เกมแรกที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องบอกว่าเป็นทีมที่มีสไตล์การเล่นที่เป็นของตัวเองมากๆนะครับเป็นทีมที่เล่นไม่เหมือนทีมเล็กมีการต่อบอลสู้นะครับมีการครองบอลคล้ายๆกับทีมใหญ่แต่ว่าด้วยคุณภาพของนักเตะนะครับมันก็เกิดความผิดพลาดได้ง่ายแล้วก็ไม่แน่นอนแล้วแล้วไม่เด็ดขาดเท่ากับทีมใหญ่นะครับเกมที่แล้วเนี่ยเบิร์นลี่เล่นในบ้านแพ้กับคริสตัลพาเลซไปศูนย์ประตูต่อสองแต่ว่าถ้าเราดูแค่สกอร์เนี่ยมันเหมือนว่าพาเลซจะดีกว่าใช่ไหมครับแต่ถ้ามาดูสถิติเนี่ยโอ้โหเบิร์นลี่ยิงไปถึง สิบเจ็ด ครั้งเป็น open play เนี่ยเก้าครั้งและ set piece แปดครั้งส่วนพาเลซเนี่ยได้ยิงแค่สี่ครั้งเท่านั้นนะครับเป็น open play เนี่ยสามครั้ง set piece หนึ่งครั้งซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็แสดงให้เห็นว่า การทำเกมของเบิร์นลี่เนี่ยค่อนข้างดีนะครับ อย่างช่วงต้นที่บอกไปนะครับ ค่าเฉลี่ยในการสร้างสรรค์เกมเนี่ยของเบิร์นลี่เนี่ยเรียกว่าโอกาสยิงอยู่ที่ หนึ่ง ครั้งต่อเกมอาร์เซนอลเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ครั้งนะครับ แทบจะไม่ต่างกันเลย ดังนั้นตรงนี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าเบิร์นลี่เนี่ยเป็นทีมที่มีระบบนะครับในการเข้าทำในการครองบอลเนี่ยเล่นกันเป็นทีม แต่ว่าด้วยคุณภาพของนักเตะเนี่ยมันก็ทำให้ประสิทธิภาพเนี่ยไม่ได้ดีเหมือนทีมใหญ่นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าประมาทไม่ได้นะครับ ยิ่งเราดูสถิติระหว่างเบิร์นลี่กับอาร์เซนอลเนี่ยแทบจะยิงกันไม่ได้เลยนะครับ ถ้ามีการชนะก็ชนะแค่ หนึ่งศูนย์ เท่านั้น หรือไม่ก็เสมอ หนึ่งหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ นะครับ จะไม่มีทีมใดที่ถล่มอีกทีมหนึ่ง ต่อไปก็ไปดูสไตล์การเล่นนะครับ อย่างที่บอกไปว่าเบิร์นลี่เนี่ยเป็นทีมที่แทบจะไม่ได้เล่น direct เลยนะครับ ซึ่งกราฟนี้เนี่ยแนวนอนก็จะเป็น pass per sequence นะครับ นั่นคือการส่งบอลไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนแกนตั้งเนี่ยเป็น direct speed นะครับ หรือว่าการเล่นบอลยาวนั่นแหละครับ ก็จะเห็นว่าเบิร์นลี่เนี่ยเป็นทีมที่เล่น direct เนี่ยน้อยกว่าอาร์เซนอลด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ถ้าเทียบกับทีมน้องใหม่ หรือว่าทีมกลางตารางด้วยกันเนี่ยเรียกว่าเป็นทีมที่ส่งบอลต่อไปทอดๆเนี่ยได้เยอะกว่าอีกหลายทีมมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นทีมที่มีระบบการเล่นที่น่ากลัวอีกทีมหนึ่ง ส่วนในการ control พื้นที่ในสนามนะครับ ก็จะเห็นว่าโดยปกติเนี่ยถ้าเป็นทีมอยู่ในช่วงท้ายตารางนะครับ แทบจะแดงทั้งสนามนะครับ แต่นี่เบิร์นลี่เนี่ยในแดนตัวเองนะครับ เรียกว่ามีการครองบอลเหนือกว่าคู่แข่งเนี่ยมากกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำก็ยิ่งแสดงให้เห็นชัดเจนนะครับ ว่าเป็นทีมที่เน้นการครองบอลมากๆ ก็ข้อมูลก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปขอไปพูดถึงการวิเคราะห์กันบ้างนะครับ ขอพูดถึงอาร์เซนอลก่อนนะครับ อาร์เซนอลเนี่ยเกมที่แล้วเนี่ยเล่นในบ้านเจอกับเซบีย่านะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเรียกว่ามิเกลเตต้าเนี่ยจัดผู้เล่นแบบเต็มอัตราศึกจริงๆนะครับ เพื่อที่จะต้องการ สาม คะแนน แล้วก็ในที่สุดก็ทำได้นะครับ ด้วยการเอาชนะเซบีย่าไป สอง ประตูต่อศูนย์ แต่ก็แลกมาด้วยพละกำลังแล้วก็สภาพร่างกายของนักเตะที่ลงไปในสนามเกมนั้นนะครับ อย่างที่บอกว่าเกมนี้เนี่ยอาร์เซนอลเล่นกันได้ดีมากๆ เซบีย่าแทบจะไม่มีโอกาสยิงเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่การที่สถิติจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นักเตะอาร์เซนอลเนี่ยแทบจะวิ่งกันเกือบทุกคนนะครับ แล้วก็แทบจะวิ่งตลอดเวลาด้วยซ้ำนะครับ ทั้งมาร์ติเนลลี่ คายอาแวต ดีแคนไลเองนะครับ เรียกว่าใช้พลังงานไปเยอะมากๆ ตรงนี้จะเป็นจุดสำคัญมากๆนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าวัดกันด้วยสภาพร่างกายที่เท่ากันเนี่ยยังไงอาร์เซนอลก็เหนือกว่าเบิร์นลี่อย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเบิร์นลี่เนี่ยได้พักมาเต็มๆ ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยพักแค่ สอง วันเท่านั้นแล้วก็ลงเล่นต่อนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่สำคัญมากๆนะครับ นั่นคือสภาพร่างกายของอาร์เซนอลเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็การจัดทัพของมิเกลเตต้าเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ย point นะครับอยู่ที่การมีโอกาสยิงและอาร์เซนอลจะเด็ดขาดหรือเปล่าถ้าอาร์เซนอลสร้างสรรค์และมีโอกาสยิงประตูและยิงได้เนี่ยผมคิดว่าอาร์เซนอลจะชนะสบายนะครับในเกมนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสแล้วไม่เด็ดขาดนะครับทำประตูไม่ได้แล้วยืดเยื้อไปเรื่อยๆเนี่ยการครองบอลของเบิร์นลี่เนี่ยมันจะทำให้นักเตะอาร์เซนอลเนี่ยวิ่ง press แล้วก็ยิ่งหมดพละกำลังไปเรื่อยๆนะครับยิ่งด้วยสภาพร่างกายของอาร์เซนอลเนี่ยก็เป็นรองอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการเล่นในบ้านของอาร์เซนอลก็เป็นจุดดีจุดแข็งอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับสุดท้ายเนี่ยผมก็แอบคิดว่าอาร์เซนอลยังได้เปรียบนะครับด้วย สไตล์การเล่นของเบิร์นลี่เนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นทีมที่เน้นการครองบอลการต่อบอลนะครับไม่ค่อยไปตั้งรับเป็นรถบัสด้วย มันก็อาจจะทำให้อาร์เซนอลเนี่ยมีโอกาสในการเจาะง่ายขึ้นนะครับมีพื้นที่ในการเล่นเยอะขึ้น อยู่ที่ประตูแรกนะครับถ้าอาร์เซนอลเนี่ยยิงประตูแรกได้เร็ว โอกาสที่จะไหลเป็น สองศูนย์ สามศูนย์ ก็มีสูงนะครับเรียกว่าจะประวัติศาสตร์ไม่ซ้ำรอยแน่นอนนะครับในการชนะ หนึ่งศูนย์ หรือว่าเสมอหรือแพ้เนี่ยคิดว่ายังไงเกมนี้อาร์เซนอลก็ชนะนะครับมิเกล อาร์เตต้าต้องใส่เต็มที่แน่นอน หลังจากเกมนี้ก็จะเป็นการพักเบรกทีมชาติด้วย ซึ่งการที่ชนะก่อนเบรกเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มกำลังใจให้กับทีมด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าอาร์เซนอลน่าจะชนะไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนวูสกอร์เนี่ยให้ชนะ สาม ประตูต่อศูนย์เลยด้วยซ้ำแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าเกมนี้จะจบยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ